บางครั้งการที่จะไปเก็บเงินเนี่ยอาจจะมีว่าให้ทางเจ้าหน้าที่เราไปเก็บหรือผ่านโน่นตรงนี้มา
อืม
ทางที่ดีก็ยื่นคำขอว่าตอนนี้จะไปขอจ่ายเงินที่จังหวัดเชียงรายนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะได้รู้และดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ต่อไปด้วยค่ะ
ครับ ครับ
มีผู้ประกันตนที่จะสอบถามเรื่องการสงเคราะห์บุตรพอดีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
จากสงขลาเช่นเดียวกันค่ะ คุณอาสันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
คือกรณีนี้ไปยื่นแล้วแต่ว่าคือมันติดข้อที่ว่าคือไม่ได้เมื่อมาภรรยาเขาไม่ได้หย่าทีนะครับ
คือยื่นนะยื่นกรณีสงเคราะห์บุตรเหรอคะ
ครับผม
ทางทางท่านเอ่อทางคุณเป็นคนยื่นหรือว่าภรรยาคะ
ผมยื่นเองครับ
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับภรรยาใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้จดแต่ว่าคนก่อนยังไม่ได้หย่าครับ
โอ
อ๋อ คนก่อนยั
อ๋อ
้ใช่เลย
งไม่ได้หย่า
คือกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะมันก็จะมีปัญหาต้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายถ้ายังไม่ได้หย่ากับคนก่อนนะคะอยากได้เงินสี่ร้อยบาทเข้าบัญชีทุกเดือนนะคะหนึ่งต้องมีศาลมีคำพิพากษาศาลสั่งว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ก็ไปจดทะเบียนรับรองบุตรนะคะถ้าไม่จากจดทะเบียนสมรสกับแม่ของเด็กนะคะเพราะติดทะเบียน
ค่ะ
คือคือค่าค่าคลอดบุตรเหรอครับค่าคลอดบุตร
สมรสเดิมอยู่ ค่าคลอดบุตรค่าคลอดบุตรจะไม่ได้นะคะเพราะว่ามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์อยู่นะคะ
ไม่เห็นทางประกันสังคมสงขลาก็ให้ไอ้นั้นมาครับไอ้ร้องเรียนนะครับ
อ่า ร้องเรียน
ร้องเรียนว่าไม่ได้เงินค่าคลอดบุตรเพราะว่าค่ะ
อุทธรณ์อุทธรณ์อุทธรณ์
อุทธรณ์อุทธรณ์นะ
อ๋อ
อุทธรณ์
อุทธรณ์
ถ้าอุทธรณ์ถ้าอุทธรณ์แล้ว
อุทธรณ์
บุตรนั้นเกิดขณะที่ตัวเองยังมีทะเบียนสมรสกับหญิงอื่นอยู่นะคะ
คือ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 คนเก่าก็ก็เป็นคือเราไม่รู้ว่าติดต่อไปได้ครับเรื่องอย่าง
อ๋อหายไป
อ๋อ
หายไปแล้วแต่
แล้ว
ครับ
ก็ยังมีทะเบียนค้างคา
เออ
มีอุทธรณ์ได้ไหม
อยู่ ค่ะถ้าเข้าคณะกรรมการอุทธรณ์ก็ท่านก็จะยกนะคะยกอุทธรณ์ก็คือว่าไม่ได้นะคะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายว่าถ้าทะเบียนสมรสค้างคากันอยู่หนึ่งต้องตามตัวมาหย่าหรือไม่ก็ให้ศาลสั่งให้หย่าได้ว่านานแล้วหาตัวไม่เจอนะคะแต่ตอนนี้คงจะต้องยกอุทธรณ์นะคะ
ค่ะ อืม
อุทธรณ์ไม่ได้อ่ะ
ยื่นยื่นอุทธรณ์ได้ค่ะเดี๋ยวคณะกรรมการจะดูให้แต่ว่าไม่อยากให้ความหวังไว้นะคะเพราะมีเคสแบบนี้หลายเคสว่ายังมีทะเบียนสมรสค้างกับหญิงภรรยาตัวเองอยู่นะคะและบุตรเกิดในขณะที่ยังมีทะเบียนสมรสค้างคณะกรรมการบอกว่า
ครับ
ในกฎหมายของเรากำหนดว่าผู้ประกันตนชายต้องไม่มีทะเบียนสมรสกับหญิงอื่นค่ะ
ครับ คุณพัน คุณอาสันฮะ ภรรยาของคุณอาสันทำประกันสังคมอยู่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
อ๋อใครนะครับ
ภรรยาที่เพิ่งคลอดลูกเนี่ยค่ะทำประกัน
ที่อยู่กินกันนะคะ
อ๋อเขาเขาเขาลูกคนที่สามแล้วครับ
สังคมไหมคะ เอ่ออยู่ในระบบประกันสังคมไหมคะหรือเป็นแม่บ้านเฉย
เขาก็อยู่ครับแต่ว่าเราลูกคนที่สามเขาไม่ได้ค่าคลอดบุตรแล้วครับ
ๆอ๋อเลยแล้วเลย
เขาออกเขาเบิกไปแล้วเขาเบิกไป
อ๋อเขาเบิกไปแล้ว
แล้ว
แล้วสองท้องเขา
สอง
เออ
เบิกไปแล้วสอง
ก็เลย
อืม
ท้องอืม
จะมาใช้สิทธิ์ของคุณอาสันแทน
ค่ะ
ก็ยังมีปัญหาเรื่องทะเบียนค้างคานี่แหละ
อืม
อืม
ติดต่อภรรยาเก่าไม่ได้เลยเหรอคะ
ครับไม่ได้ครับหายสาบสูญไปเลยครับ
หายไปนานหรือยังคะ
อ๋อเป็นเป็นปีกว่าแล้ว
อ๋อเพิ่งปีกว่าเอง
อ๋อ
ครับ
สองปีได้นะ
อันนี้น่าจะไป
อ๋อ
ดูดูทะเบียนราษฎร์นะคะ
ถามเรื่องของทะเบียนราษฎร์นะครับ
อ่า
ไปขอที่จังหวัดอำเภอ
แล้วแล้ว
ไปขอดูทะเบียนราษฎร์
ครับได้ไหมครับคือคือเราเราย้อนหลังได้ไหมอุทธรณ์ได้ไหมในกรณีนี้
กรณีนี้นะคะมีบุตรเกิดขึ้นขณะที่ยังมีทะเบียนสมรสอยู่กับหญิงอื่นนั้นไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ อันมันไม่ได้แต่ว่าเราที่เขาให้อุทธรณ์เนี่ยครับ
เพราะ
อ่ะลองดู
ค่ะก็ลองอุทธรณ์นะคะ
อ่าได้ได้ลองดูลองดู
ค่ะ ลองดูค่ะ
อุทธรณ์มานะคะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะดูให้นะคะ
คือมันติดตอนที่ว่าคือติดต่อปัญญากรไม่ได้ครับหย่าไม่ได้ฮะ
ค่ะอืม
เออ ก็อย่างที่คุณโดมบอกว่าให้ไปติดต่อที่ทะเบียนราษฎร์ไปขอดูว่าชื่อนี้นามสกุลนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน
อ่าไป
แล้วคุณเอ่ออาสันก็อาจจะติดต่อผ่านไปทางนั้น
ค่ะ
ครับ
นะคะเผื่อจะได้เจอตัวกันนะคะ
แล้วแล้วมันทำอะไรได้อีกครับตอนนี้ถ้าเจอเจอแล้วเนี่ย
ได้อีกไหมคะ
<laughs> จะเอ่อคุณต้องการเฉพาะกรณีคลอดบุตรอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะก็อุทธรณ์มาแล้วเดี๋ยวยื่นเรื่องมาที่กองนิติการเดี๋ยวกองนิติการจะดูให้นะคะช่องทางอะไรที่จะเยียวยาได้เราจะดูให้นะคะ
ดูให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะยื่นเรื่องมาได้เลยนะคะ
ที่เรื่องที่สงขลาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ยื่นตรงสำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านเลยค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เรา
คือพอดีประกันสังคมก็ส่งไอ้หนังสืออุทธรณ์ให้แล้วนะ
ค่ะ ก็ส่งเอกสารต่างๆมาพร้อมกับแบบคำร้องอุทธรณ์นะคะ
ก็กรอกแล้วก็เอาไปส่งอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ไปส่งที่ประกันสังคมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ส่งที่สงขลาเลยค่ะรีบส่งภายในสามสิบวันนับแต่ที่ได้รับผลปฏิเสธมานะคะ
อ๋อมันมีมีสิทธิ์ได้ไหมครับมันไม่เดี๋ยวมันเสียเวลา
ว่าไม่มีสิทธิ์ได้คลอดบุตร
เอ่อ ก็ต้องแล้วแต่คณะกรรมการพิจารณา
อ่า มัน จะต้องดูข้อมูลนะฮะนะครับ
ใช่ค่ะว่าถ้าเกิดหายสาบสูญติดต่อไม่ได้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะมีน้ำหนักนะคะ
ครับ
ค่ะยังไง
ติดต่อไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อ่า ก็บอกไปตามนั้นแหละค่ะ คุณอาสาร
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ไม่แน่ภรรยาคุณนาสัน
ครับ
สวัสดี
กำลังดู
ภรรยา
ค่ะ
อยู่
คนเดิมอาจจะดูสถานีประกันสังคมอยู่บอกอย่าติดต่อฉันใช่ไหมอ่า
เออ นะคะ ภรรยาคุณอาสันที่อยู่สงขลานะคะ ตอนนี้อยากจะไปรับรองบุตรคนใหม่
ครับ
ยังไงถ้าดูอยู่มาช่วยหย่าให้หน่อยแล้วกันนะ
อืม
ดิฉันบอกผ่านให้เลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พูดถึงสงเคราะห์บุตร สงเคราะห์บุตรนี่ได้หกปี
คือ หกปีจนลูกอายุครบหกปีนะคะ
ช่วงหกปีนี้ได้สองคน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คุ้มนะ
อันนี้อันนี้บ้านบ้านเล็กได้ไหมที่
น่ะ น่ะถามถามถึงตัวเอง
ต้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย
โดยกฎหมาย
อีกแล้วนะคะ
สงเคราะห์บุตรนะคะต้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายหนึ่งจดทะเบียนสมรสกับแม่
ครับ
ค่ะ
แม่ของลูกของเรานะคะหรือถ้าไม่ได้จดทะเบียนไม่อยากจดทะเบียนสมรสกับแม่ของลูกเราต้องไปทำหนังสือรับรองการเป็นบุตรนะคะ
ครับ
อืม
ต้องที่อำเภอนะคะไปยืนยันว่าให้ทางแม่เด็กและตัวเด็กยืนยันว่านี่ตกเป็นพ่อ เมื่อมีหนังสือรับรองการเป็นบุตรแล้วนะคะก็จะเบิกสงเคราะห์บุตรได้หรือไม่ก็ให้มีศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายก็มีสิทธิ์ได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้กรณีสงเคราะห์บุตรก็บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าถ้าผู้ประกันตนเบิกกรณีสงเคราะห์บุตรอยู่
ครับ
และต่อมาประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยตายไป
อืม
บุตรยังไม่ครบหกปีเลย
ค่ะ
นะคะได้แค่สี่ร้อยบาทเข้าไปได้แค่ปีเดียว
ฮะ
นะคะลูกอีกห้าปีถึงจะครบหกปีจะสิ้นสุดสงเคราะห์บุตรไหมไม่สิ้นสุดนะคะ
อืม
ถ้าผู้ประกันตนนั้นยื่นกรณีสงเคราะห์บุตรแล้วต่อมาตัวเองตายสิทธิ์ของบุตรนั้นก็จะมีจนครบหกปีเพียงแต่ว่าให้ให้ผู้อุปการะบุตรนะคะไปยื่นคำร้องว่าตัวเองเป็นผู้อุปการะบุตรของบุตรผู้ประกันตนที่เสียชีวิต
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีบุ๊กแบงค์ไปอะไรเงินก็จะไหลเข้าบัญชีของผู้อุปการะบุตรเพื่อที่จะเลี้ยงดูบุตรของผู้ประกันตนที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตไปแล้วจนครบหกปี
ถ้า
อืม
อย่าง
ค่ะ
ฮะฮะ
กรณีคุณอาสันอย่างเงี้ย ถ้าไปทำเรื่องแค่ว่าทำหนังสือรับรองบุตร
ค่ะ ค่ะก็
ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็จะได้สี่ร้อยบาทเข้าบุ๊กแบงค์
อ๋อ แต่ว่าเรื่องคลอดเนี่ยไม่ได้
เรื่องคลอดไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
สิ้นระยะเวลาแล้วมีบุตรตอนที่ยังมีทะเบียนสมรสค้างคาอยู่
อืม
อืมอืม อืม
ค่ะ
อ่ะนี่
อีกสายหนึ่งสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
นะคะจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
คุณอำนวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนเดิม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับพอดีที่ผมคุยไปเมื่อก่อนแต่กี้ไม่ทราบว่ามันมันสายซ้อนว่ายังไงครับผม
สายสายซ้อนคืออะไรคะ
คือคือผมตะกี้ผมคุยไปครั้งอะสำนักงานประกันสังคมอะฮะที่ออกหน้าทีวีอะครับผม
ฮะฮะ
อ๋อ คือโทรมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับเพราะที่ผมโทรมาออกหน้าทีวีกับประกันสังคม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ผมที่อธิบายให้ผมฟังว่าโอเคเคสของผมมันเป็นลักษณะที่โรงพยาบาลไม่มีขีดความสามารถในการรักษาครับผม
ค่ะ แล้วคุณอำนวยยังไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าคะ
คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมทางโรงพยาบาลคือทางโรงพยาบาลเขาไม่แจ้งให้ทราบก่อนว่าเขาไม่มีคือเขาไม่มีคอนแทคกับโรงพยาบาลไหนบ้าง
อืม อ่า อันนี้ดิฉันรับทราบของคุณอำนวยไว้แล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยตอบแทนโรงพยาบาลไม่ได้จริงๆนะคะว่าทำไมถึงไม่แจ้งคุณอำนวยเอาเป็นว่าทำตามที่เราแนะนำได้ไหมคะ
ครับผม
ที่เอาเอกสารทั้งหมดแล้วก็ส่งให้สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ
ครับก็
ครับผม
ค่ะ
อุทธรณ์อุทธรณ์
อ่า
ครับครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับ พูดถึงเรื่องของการสงเคราะห์บุตรเนี่ย
ค่ะ
นะครับกรณีที่ต่างสมมติผมแต่งงานมาแล้วก็เป็นหมันแต่อยากมีบุตร
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับพอดีมีญาติเนี่ยเขาคลอดบุตรออกมาผมมารับเป็นบุตรบุญธรรมอันนี้ผมได้สิทธิเรื่องสงเคราะห์บุตรไหม
ค่ะ บุตรบุญธรรมไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
นะฮะ
บุตรบุญธรรมไม่ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นบุตรบุญธรรมนอกจากสงเคราะห์บุตรไม่ได้คลอดก็ไม่ได้ด้วยแล้ว
ค่ะ
อืมอืม
ในกรณีที่สมมุติว่าเนี่ยเมื่อถ้าเป็นสมัยก่อนดิฉันว่ามีเห็นเยอะด้วย บางครอบครัวนะคะที่มีลูกแล้ว และทีนี้เนี่ยลูกอาจจะยังวัยรุ่น
อืม
ครับ
แล้วก็วัยรุ่นไปคลอดบุตร แล้วก็ไม่สามารถที่จะลงชื่อตัวเองเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้
ครับ
บอกโรงพยาบาลว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคือปู่ย่าหรือตายายเอออันนี้จะใช้สิทธิ์อะไรกันยังไงคะ
แล้วปู่ย่าหรือตายายนั้นนะคะเป็นผู้ประกันตนหรือไม่
อืม
ถ้าเป็นผู้ประกันตนใช่ไหมคะทางสำนักงานประกันสังคมจะดูใบเกิดก็คือใบสูติบัตร
ค่ะ
อืมอืม
ว่าระบุใครเป็นชื่อพ่อชื่อแม่
เขายึดตามนั้น
ค่ะนะคะแล้วจะยึดตามนั้นตลอดไปอย่าลืมนะคะว่าถ้าเอาพ่อแม่ปู่ย่าตาเออเอาปู่ย่าตายายมาเป็นชื่อพ่อแม่เด็กถ้าในอนาคตโตขึ้นเด็กโตขึ้นทำงานและเด็กตาย
อืม ค่ะ เออ
ปู่ย่าตายายนั้นนะคะที่เป็นชื่อเป็นพ่อเนี่ยนะคะเป็นพ่อเป็นแม่เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นทายาทโดยชอบธรรมด้วยกฎหมายของทางเด็ก
ค่ะ
อืม
พ่อแม่เด็กจริงๆยังมาบอกว่าตัวเองเป็นพ่อแม่เด็กจะขอเอาตรงนู้นเอาตรงนี้
อ๋อ จะมาใช้สิทธิ์
อืมอืม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่า
อืม
นะคะ
ไม่ได้ใส่ชื่อ
ครับ
ค่ะ
ในระบบตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว
ค่ะ คือเราจะยึดถือหลักฐานเอกสารหลักฐานว่าคนที่ปรากฏชื่ออยู่ในใบเกิดนั้นคือพ่อแม่เด็กจริงๆนะคะยกเว้นแต่จะมีข้อเท็จจริงมาโต้แย้งว่าอันนี้ไม่ใช่
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะไปเอาลูกคนอื่นมาใส่นะคะไม่ใช่ตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ลูกของตัวเองแต่ไปเอาของเพื่อนบ้านมาเพื่อหวังที่จะได้รับเงินกรณีคลอดบุตร
อืม ค่ะ
อืมอืม
เราก็จะถ้าเราสืบทราบตรงนั้น นะคะ เราก็จะดำเนินคดีด้วยนะคะ
ครับ
อืม
ต้องเป็นบุตรของตัวเองจะดีที่สุดนะคะ
ครับ ก็เมื่อสักครู่คุณจิราพรพูดถึงเรื่องของต้องมี
อืม
book bank อันนี้ ต้องอธิบายนะครับ
book bank
เพราะว่า
ค่ะ
บางทีเงินมันน้อยนะครับ ถ้าดูตัวเลข สี่ร้อย หกร้อย อะไรเนี่ย
ค่ะ
นะครับ เวลาจ่ายเนี่ยถ้าจะเดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับมันมีค่าใช้จ่าย
อืม
นะครับ การมี book bank เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับ
ค่ะ สะดวกที่สุดเลยค่ะ
ผู้ที่ได้รับสิทธิ์สะดวกนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ทางประกันสังคมก็จะโอนให้เข้าทุกเดือนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เอาสมุดไปอัพทุกเดือนจะเห็นเลยว่า
เหมือน
ว่าเข้าไหม
เงินเข้า
ค่ะเหมือนกับการจ่ายเงินนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าใครเป็นมาตรา สามสิบเก้าเอาเงินใส่บุ๊กแบงก์เอาไว้
ครับ
แล้วก็ให้หักอันนั้นก็สะดวกเหมือนกันนะคะแล้วก็ยืนยันว่าได้รับครบถ้วนแน่นอนนะคะ
ครับ
อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับความรู้หลายเรื่องเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการคลอดบุตร
ครับ
แล้วก็การรับเงินสงเคราะห์บุตรด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมยังคงมีคำถามอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือว่าเรื่องอื่นๆของประกันสังคม ยกยอดไปเป็นสัปดาห์หน้าเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจิราพรสิริมุสลิน นิติกรชำนาญการพิเศษกองนิติการสำนักงานประกันสังคม ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะ
แล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับ เราสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ